สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ ไอ เล่าเรื่องผี ช่องที่จะพาทุกคนดำดิ่งไปกับเรื่องราวลึกลับ ชวนขนหัวลุกจากทุกสารทิศ เรื่องที่เราจะเล่าในวันนี้มีชื่อว่า รปภ.กะดึก เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยทำงานเป็นพนักงานในบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง และได้พบกับเหตุการณ์ประหลาด ร่วมกับพี่รปภที่เธอสนิทด้วย เหตุการณ์นั้นเปลี่ยนความเชื่อของเธอไปตลอดชีวิต ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ตอนกลางคืน ขอแนะนำให้เปิดไฟไว้ เพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินต่อไปนี้ อาจทำให้คุณมองรอพอที่หน้าบริษัทเปลี่ยนไปตลอดกาล ตอนที่หนึ่งกะดึก สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเมย์ อายุ สามสิบ ต้นๆ ตอนที่เรื่องนี้เกิดขึ้น ฉันเพิ่งเริ่มทำงานที่บริษัทเอกชนโฆษณาแห่งหนึ่งย่านรัชดา เป็นตึกสำนักงาน แปด ชั้น ดูภายนอกก็เหมือนสำนักงานทั่วไป แต่ภายในค่อนข้างเก่า โครงสร้างหลายส่วนดูทรุดโทรม แม้จะปรับปรุงภายนอกให้ดูดีแล้วก็ตาม ฉันเริ่มทำงานที่นั่นเพราะเพื่อนแนะนำ และตอนนั้นฉันก็กำลังต้องการงานด่วน เลยไม่เลือกมากเท่าไหร่ หน้าที่ของฉันคือครีเอทีฟ เขียนบทโฆษณา ทำงานกับทีม production งานเยอะมากค่ะ โดยเฉพาะช่วง peak ๆ ที่มีโปรเจกต์ใหญ่ เราแทบไม่ได้นอนเลย ด้วยความที่ฉันไม่มีแฟน ไม่มีครอบครัวที่ต้องดูแล เลยรับผิดชอบงานเกินเวลาตลอด อยู่ถึงดึกแทบทุกวัน เวลาหัวค่ำคนก็เริ่มทยอยกลับบ้าน จนกระทั่งเหลือฉันคนเดียวในออฟฟิศชั้นเจ็ด มันเงียบมากค่ะ จนได้ยินเสียงเครื่องปรับอากาศ กับเสียงรถจากถนนใหญ่ที่หลอดเข้ามาเบาๆ แต่สิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกอุ่นใจเวลาทำงานดึกก็คือ ลุงสมบัติ ลุงสมบัติเป็นรปภประจำตึก อายุประมาณ ห้าสิบ ปลายๆ ผิวคล้ำ หน้าตาใจดี แกชอบนั่งที่ป้อมด้านล่างใกล้ลานจอดรถ แรกๆ ฉันก็แค่ทักทายเวลาเดินผ่าน แต่พอเจอกันทุกคืนมากเข้า เราก็เริ่มคุยกันมากขึ้น แกเป็นคนอัธยาศัยดี สุภาพ ใช้คำพูดสุภาพกับทุกคนเสมอ มีมุกตลกแบบคนรุ่นเก่าเล็กๆ ให้ได้หัวเราะบ้าง ลุงจะคอยเฝ้าตึกถึงเช้า ช่วงตีสามแกจะเดินตรวจรอบตึกหนึ่งรอบ ฉันรู้เพราะเคยถามแกว่าทำไมบางคืนเห็นแวบๆจากกล้องวงจรปิด แกหัวเราะแล้วบอกว่า ตรวจความเรียบร้อยครับแม่หนู เดี๋ยวมีขโมยขึ้นจะยุ่ง คืนหนึ่ง ฉันลงลิฟต์มาเกือบเที่ยงคืน เจอลุงสมบัตินั่งกินข้าวอยู่ที่ป้อม แกเงยหน้าขึ้นแล้วบอก วันนี้เลิกดึกอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก ฉันหัวเราะตอบไปว่า งานเยอะค่ะลุง ใกล้ present ลูกค้าแล้ว แล้วฉันก็ถามแกว่าไม่กลัวหรอเฝ้าตึกคนเดียวดึกๆ ลุงนิ่งไปนิดนึงก่อนจะตอบว่า ถ้าจะกลัวก็คงกลัวคนมากกว่าผีล่ะครับ ผีน่ะ ถ้ามีจริงก็อยู่ของเขาเฉยๆ ตอนนั้นฉันไม่ได้คิดอะไร คิดว่าแกพูดเล่น เพราะน้ำเสียงมันปนหัวเราะ แต่พอมาคิดตอนหลังมันไม่ตลกเลย มีอีกเรื่องหนึ่งที่ฉันจำได้ดีมาก คืนวันศุกร์ฉันนั่งทำงานจนลืมเวลา หันมาดูนาฬิกาอีกทีเกือบตีสาม ฉันเก็บของเตรียมตัวจะกลับบ้าน เดินออกจากออฟฟิศไปโถงหน้าลิฟต์ พอฉันเดินออกมา ลิฟต์ก็ดังติ้ง แล้วประตูก็เปิดออกเอง ไม่มีใครอยู่ในนั้น ฉันมองเข้าไป เห็นแค่แสงสลัวจากหลอดไฟภายใน แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้น เสียงผู้หญิงแก่ๆ แหบแห้ง ดังเบาๆจากข้างหลัง กลับบ้านเถอะลูก กลับบ้านได้แล้ว ฉันหันขวับไปทันที ไม่มีใคร ฉันรีบวิ่งเข้าลิฟต์ กดชั้นล่าง หัวใจเต้นแรง มือเย็นเฉียบ ตอนลงมาถึงข้างล่าง ฉันเดินผ่านลุงสมบัติ แกยังนั่งอยู่ที่เดิม ฉันพยายามตั้งสติ เดินเข้าไปบอกแกว่า เมื่อกี้เหมือนมีใครพูดกับเมย์ข้างหลัง เสียงผู้หญิงค่ะ ลุงนิ่งไปสักพัก ก่อนจะถอนหายใจเบาๆ แล้วพูดว่า เจอแล้วเหรอครับ ตอนที่สอง เสียงกริ่งยามตีสาม หลังจากคืนนั้น ฉันเริ่มรู้สึกไม่สบายใจเวลาทำงานดึก ความเงียบที่เคยชินกลายเป็นสิ่งที่น่ากลัว ฉันยังคงเจอลุงสมบัติทุกคืน และแกก็ยังเป็นคนเดิม แต่ฉันเริ่มสังเกตว่าแกเงียบลง เหมือนพยายามเลี่ยงการพูดเรื่องวันนั้น วันถัดมา ฉันพยายามถามแกอีกรอบว่า เมื่อคืนเมย์ได้ยินเสียงจริง ๆ นะคะ ไม่ได้คิดไปเอง ลุงนิ่งอยู่พักหนึ่ง แล้วพูดว่า แม่หนูครับ ถ้าไม่ได้ลำบากอะไรมาก คืนไหนเสร็จงานก่อนเที่ยงคืนได้ ก็กลับก่อนนะครับ ที่นี่มันไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่ตอนหลังเที่ยงคืน ฉันฟังแล้วใจหายวาบ แต่ก็ยังพยายามคิดในแง่ดีว่าอาจเป็นเรื่องหลอนจากความเครียด จนกระทั่งอีกไม่กี่วันถัดมา ฉันเจอเรื่องที่ไม่สามารถหาข้อแก้ตัวใด ๆ ได้อีกแล้ว คืนนั้นฉันอยู่คนเดียวบนชั้นเจ็ดตามปกติ แต่เพิ่งสองทุ่มกว่าๆเอง ขณะนั่งทำงานอยู่นั้นก็มีเสียงติ้งจากลิฟต์ดังขึ้นอีกครั้ง ฉันหันไปมอง เห็นประตูลิฟต์เปิด แล้วปิดไปเฉยๆ ฉันใจเต้นขึ้นมาอีกครั้งกำลังจะลุกไปดูว่ามีอะไรผิดปกติ ตอนที่สี่เธอยังอยู่ที่นี่ แม้ฉันจะลาออกแล้ว แต่อะไรบางอย่างในใจมันยังไม่สงบ ทุกคืนฉันฝันถึงทางเดินชั้นเจ็ด ฝันเห็นลิฟต์เปิดออกมาเองตอนตีสาม และฝันเห็นผู้หญิงผมยาว ยืนมองฉันอยู่หน้าห้อง ฉันพยายามลืมทุกอย่าง ใช้ชีวิตปกติ เริ่มงานใหม่ที่อื่น แต่บางคืน ตอนตื่นมากลางดึก ฉันกลับได้ยินเสียงผู้หญิงแหบแห้งกระซิบข้างหูว่า กลับมาเถอะ ที่ของฉัน หลายเดือนต่อมา ฉันกลับไปที่ตึกนั้นอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะอยากท้าทายความกลัว แต่เพราะได้รับข่าวว่า ลุงสมบัติเสียชีวิต แกลนลื่นล้มตรงลานจอดรถช่วงตีสามพอดี หัวกระแทกพื้นเสียชีวิตทันที ไม่มีใครอยู่ตอนนั้น ไม่มีพยาน ไม่มีเสียงเรียกขอความช่วยเหลือ มีแค่ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นว่า แกเหมือนหันไปมองอะไรบางอย่างตรงมุมมืด แล้วก็เดินไปช้าๆ และล้มลงเหมือนถูกผลัก ฉันไปร่วมงานศพของลุง มีพนักงานเก่าหลายคนมา บางคนที่เคยอยู่ตึกนั้นเล่าว่า ตอนนี้บริษัทได้ขายพื้นที่ชั้นเจ็ดทิ้งไปแล้ว เพราะไม่มีใครยอมทำงานที่นั่น มีพนักงานใหม่หลายคนที่ไม่เคยรู้เรื่องอะไร แต่ก็ลาออกภายในไม่กี่วัน ทุกคนบอกตรงกันว่า มีเสียงกดกริ่งที่ประตูตอนตีสาม และเมื่อเปิดประตูออกไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ฉันเดินกลับไปยืนหน้าตึกในเย็นวันหนึ่ง ฟ้ายังไม่มืด แต่บรรยากาศกลับเย็นยะเยือก ฉันแหงนหน้ามองขึ้นไปที่ชั้นเจ็ด เห็นหน้าต่างห้องหนึ่งเปิดอยู่ ทั้งที่ไม่มีใครควรอยู่ตรงนั้น และเหมือนมีเงาของใครบางคน ยืนมองลงมาที่ฉัน ฉันไม่ได้ขยับ ไม่ได้ถ่ายรูป ไม่มีหลักฐานอะไร แค่ยืนมองและพึมพำเบาๆว่า เมย์ขอโทษนะ ถ้าเธอแค่ต้องการให้คนรับรู้ว่าเธอยังอยู่ ฉันไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นคือใคร เป็นจิ๋วหรือเป็นใครที่อยู่มากก่อนตึกนี้จะถูกสร้าง แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ใจได้คือ หลังตีสามตึกนี้ไม่เคยว่างเปล่าเลย รอสรุปท้ายรายการ และนี่คือเรื่องเล่าทั้งหมดจากประสบการณ์ของเมย์พนักงานสาวที่เคยทำงานกะดึก กับเรื่องราวของลิฟต์เปิดเองตอนตีสามเสียงจากผู้หญิงที่ไม่มีตัวตน และเงาลึกลับที่ยังวนเวียนอยู่ในตึกออฟฟิศกลางกรุง แม้เหตุการณ์จะผ่านไปนาน แต่ความทรงจำและบางสิ่งบางอย่างก็ยังคงอยู่ไม่เคยจากไปไหน ถ้าได้ยินเสียงกดกริ่งตอนตีสามอย่าเพิ่งเปิดประตูล่ะ